สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้เอารถตู้ นี่ครับเป็น TOYOTA COMMUTER นะครับคันนี้เป็นรถปี 2019 เครื่อง 3.0 นะครับพี่ๆและเป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาเพิ่งล้างเสร็จก็เลยจับมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมนะครับใครที่กำลังมองหาหรือสนใจนะครับพี่ๆสอบถามได้ทาง add ไลน์ได้เลยหรือจะโทรเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับส่วนรายละเอียดตัวรถรุ่นย่อยเลขไมล์ต่างๆผมก็ขึ้นให้เหมือนเดิมเช่นเคยที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพตัวรถกันเลยดีกว่าว่าคันนี้ รถตู้ TOYOTA COMMUTER คันนี้นะครับสีเทาสวยๆคันนี้ ว่าสภาพเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราเริ่มดูกันที่ด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันไปดูเลขไมล์ก่อนนะครับพี่ๆนะไปเดี๋ยวผมพาไปดูเลขไมล์ก่อนเลย นี่ครับห้องโดยสารแล้วก็เลขไมล์ก่อนเลย คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับพี่ๆนะเรียวๆยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าชอบคลิปประมาณนี้นะครับ แบบไม่ต้องอะไรเยอะพาดูตัวรถเลยแบบนี้นะครับพี่ๆนะถ้าพี่ๆชอบฝากกด Subscribe ผมหน่อยนะครับนี่ครับเกียร์ออโต้นะครับ มี shift up shift down มีเล่นเหมือนเกียร์ manual นะครับก็ดู D1 D2 ตัว L ไว้ลงทางลาดชันพวกนี้ก็มีนะครับนะก็แน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่ารถพวกนี้มันไปทั่ว ประเทศไทยนะครับขึ้นเขาขึ้นดอยแบบนี้นะครับพี่ๆนะ ตัว L แบบนี้ช่วยได้เยอะมากเลยกันให้เราไม่เบรกแตกได้นะครับนะอย่าลืมนะครับศึกษาเรื่องเกียร์กันดีๆนะครับพี่ๆด้วยความห่วงใยนะครับแล้วก็เลขไมล์นะครับนี่เลยครับ 90,528 โลนะครับรถสวยๆนะครับเกียร์ออโต้เลขไมล์ 90,000 นะครับรถปี 2019 เบาะเป็นเบาะหนังสีครีมหรือสีเทาเนี่ยครับสวยๆเลยเบาะหนาๆแน่นๆนุ่มๆนะครับนั่งสบายด้านหน้าเป็น3ที่นั่งนะครับด้านหลังเป็น9ที่นั่งรวมทั้งหมดคันนี้12ที่นั่งเดี๋ยวด้านหลังเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับนะ นี่ก็จะประมาณนี้ครับเครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่นแบบธรรมดาติดรถเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆนะกระจกทุกอย่างไฟฟ้านะครับกุญแจรีโมทนะเดี๋ยวดูความสวยรอบคันนี่นะครับ นี่คือรอบตัวรถนะครับ ไฟตรงไฟท้ายเดิมทุกอย่างไม่มีการแตกไม่มีการเข้าน้ำนะครับนะไม่มีการไอนงไอน้ำเข้าไปในโคมไฟนะครับส่วนฝาท้ายครับเปิดให้ชมนะครับ นี่ครับเปิดง่ายๆนะครับ โช้คฝากระโปรงนี่ครับเทให้ดูดึงขึ้นดึงลงหนึบๆนะครับ แล้วก็ที่นั่งนะครับอย่างที่บอกไปก็คือเป็น333 ช่องหลังก็จะโล่งแบบนี้เลยครับพี่ๆนะเดินได้นะครับวางกระโปรงกระเป๋าขี้เกียจขึ้นทางด้านหน้านะครับขึ้นทางนี้วางกระเป๋าเสร็จขึ้นทางนี้ได้เลยนะครับสำหรับคนที่นั่งด้านหลังนะครับพี่ๆนะช่องวางกระเป๋าก็ด้านล่างนะครับส่วนพรมนะครับเป็นพรมแบบกระดุมนะติดตั้งให้ทั้งคันเลยนะครับดูครับ ทุกตอนมีพรมกระดุมนะครับแล้วก็แอร์ก็มีทุกตอนนะครับดูครับเย็นชื่นฉ่ำแน่นอนพวกม่านบังแดดพวกเนี้ยมีมาให้หมดแล้วนะครับมียันด้านหลังนี่เลยนะครับพี่ๆดู นี่คือสภาพรถคันนี้นะครับสวยๆแน่นอนส่วนตัวเบาะเดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่ไปดูเบาะกันดีกว่า ประตูสไลด์รางสไลด์ยังไงกันบ้างนะเดี๋ยวผม สไลด์ดูหน่อยนี่ครับ โอเค ตัวล็อกก็อยู่นะครับนะ ส่วนคอนโซลตรงกลางนี่โคตรสวยนะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย เกือบจะ VIP แต่ยังไม่ใช่ VIP นะ เกือบจะนะครับพี่ๆนะ ต้องใช้คำนี้คำว่าเกือบจะ เพราะว่าเบาะมันดูครับนี่ เบาะนี่ก็เอาไปต่อเติมเอาไปเสริมได้เลย ถ้าจะทำเป็น VIP นะ VIP เบาะสีนี้ก็มีนะพี่ๆนะจริงๆนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสีเบจหรือสีครีมแบบออกเหลืองๆนะ ไม่จำเป็นก็ได้ VIP สีนี้ก็มีเยอะแยะหรือจะไปหุ้มใหม่ อันนี้ก็แล้วแต่พี่ๆเลยนะครับนะ แต่บอกเลยว่าเบาะหนังอันนี้ยังโคตรสวยนะพี่ๆนะ เสียดายนะ ใช้งานไปก่อนมีที่พักแขน นี่นะครับ มีที่พักแขนให้ด้วยนะครับ ตรงกลางมีนะครับ ที่พักแขนนะ ส่วนแอร์ที่อย่างที่บอกไปนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ เย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับ นี่คือสภาพรถตู้ที่เข้ามาใหม่ เป็นเกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้มีไม่เยอะนะครับ พี่ๆต้องบอกแบบนี้เรียนพี่ๆนะครับ ที่กำลังมองหาหรือสนใจอยู่นะครับนะ เกียร์ออโต้ มีเข้ามาไม่เยอะนะครับสำหรับรถตู้ ก็ถ้าใครมาก่อนก็ได้เลือกก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนด้านหน้านี่ครับกระจังหน้าโครเมียม โคมไฟหน้าสวยใสไฟตัดหมอกมีครบนะครับ ยังไงก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันสำหรับรถตู้ 12 ที่นั่งคันนี้เกือบจะ VIP นะครับ ต้องบอกไว้นี้ โอเค ถ้าใครสนใจด้านล่างนี้เลยนะครับ เกียร์ออโต้นะ ผมต้องย้ำคำว่าเกียร์ออโต้นะ อย่างที่บอกไปก็คือรถมันมีน้อย แต่ถ้าเกียร์ธรรมดานะ นู่นก็เกียร์ธรรมดานะครับ ฝั่งนู้นอีกยังเยอะนะครับนู่นรถตู้เยอะแยะเลยที่ร้านเรามาเลือกเลยได้เลยนะครับนะ มาเดินชมได้เลย อาจจะเล็งคันนี้มา แต่พอมาถึงร้านเฮ้ยชอบคันนู้นก็เปลี่ยนไปได้เลยครับ อยากได้คันไหนจัดไปครับจิ้มได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้เป็นรถตู้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นรถอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับ ขอเข้ามาได้ถ้าที่ร้านมีผมรีวิวให้ชมนะครับ หรือใครกำลังหารถรุ่นไหนคอมเมนต์ได้ครับ ที่ร้านผมมีทุกประเภทรถเลยนะครับ นี่ครับฮุนไดนะครับอินโนวามีหมดนะดีแม็กตอนเดียว กระบะหัวเดียวกระบะ ตู้ทึบกระบะวิ่งงานมีเยอะแยะมากมายครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ